คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดร.จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ EP ก่อนหน้านี้นะคะ หลายตอนเลยค่ะ เราจะมีการพูดถึงเรื่องของการสร้างตัวเองค่ะ ให้เป็นคนที่พูดชื่นชมได้นะคะ ขอบคุณเป็นหรือรู้สึกดีได้ หรือว่าเรียกว่าพลังในเรื่องของการสร้างตัวของ grateful ขึ้นมาได้นะคะ หรือคำใกล้เคียงอาจจะมีคำว่า gratitude ที่เกิดขึ้นให้กับตัวเราเอง ตอนนี้ในด้านของจิตวิทยาค่ะ เชิงบวกจะมีการพูดถึงเรื่อง grateful เนี่ยไว้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็อีกบุคคลหนึ่งนะคะ ที่พูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็อยากที่จะชวนคิดชวนคุยค่ะ ก็คือดร.โรเบิร์ต เอลมอนด์ค่ะ ดร.โรเบิร์ต เอลมอนด์เนี่ยได้อธิบายนะคะ ถึงเรื่องของ grateful เนี่ยไว้2ขั้นด้วยกันว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมอง grateful เป็น2ขั้นได้นะคะ ก็คือ1ค่ะ grateful หรือความรู้สึกดีนะคะ จะเกิดขึ้นได้เนี่ยเกิดจากการที่เราได้รับนะคะ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตค่ะ เราสามารถเป็นคนที่พูดคำว่า yes อะค่ะ ในชีวิตของเราได้ สิ่งต่างๆที่เราอยู่รอบตัวนะคะ ตามที่ EP ก่อนหน้าที่เราได้ชวนคิดชวนคุย แล้วก็เราได้มีวิธีการและเทคนิคในการฝึก grateful มาแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามคนที่มี grateful มากขึ้นนะคะ บุคคลคนนั้นค่ะ เขาจะรู้สึกว่าชีวิตที่เป็นอยู่ค่ะ มันเป็นชีวิตที่ดีๆค่ะ คำว่าดีๆคือเป็นชีวิตที่ perfect ไหม ไม่ใช่ แต่เขาสามารถที่จะรับรู้สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ค่ะ องค์ประกอบของชีวิตในแต่ละส่วนประกอบที่มันบังเกิดขึ้นกับตัวเขาในปัจจุบันนั้น เขาสามารถนะคะ ที่จะสัมผัสองค์ประกอบเหล่านี้ด้วยความรู้สึกสุขได้ ด้วยความรู้สึกดีได้ เลยทำให้เขามีความสุข และเขาก็สามารถที่จะขอบคุณและชื่นชมกับความสุขตรงนี้ในองค์ประกอบที่มันเกิดขึ้นในความเป็นตัวเขาอะค่ะ ขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันเป็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของตัวเขานะคะ กับความสามารถของตัวเขาเองค่ะ กับสิ่งที่เขาได้รับมา มันเป็นเรื่องของตัวเองโดยตรงอะค่ะ นี่คือเขาเรียกว่าเป็นระดับแรกที่เกิดขึ้น ส่วนนะคะ ระดับที่2ค่ะ อีกขั้นหนึ่งค่ะที่ดร.โรเบิร์ตนะคะ ได้พูดไว้ก็คือการชื่นชมสิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะ หรือสิ่งรอบตัวเราได้ค่ะ นั่นก็คือหมายความว่าตัวเราเองไม่ได้อยู่กับการแค่รู้สึกดีกับโลกภายในของเรา โลกภายในทั้งเรื่องของความสามารถตัวเราสิ่งที่เราทำได้ ขอบคุณสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิต สิ่งที่ผ่านเข้ามากับตัวเรา แล้วเราพอใจกับมันพึงพอใจนะคะ กับสิ่งที่เป็นในมุมที่เป็นเราแล้ว แต่ ตัวของ grateful เนี่ยนะคะ หรือความรู้สึกดีได้เนี่ย มันคือการส่งต่อค่ะ มันคือการส่งออกต่อสิ่งภายนอกรอบตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของเราหรือว่าตัวของสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่เราได้เห็นนะคะ อาจจะไม่ใช่สัตว์ที่เราเลี้ยง แต่เขาคือสิ่งมีชีวิต เขาคือสัตว์ บุคคลรอบข้าง หรือแม้กระทั่งนะคะ สิ่งมีชีวิตอื่นๆ ต้นไม้ค่ะ ธรรมชาติต่างๆ และโลกค่ะ ภายนอก มันไม่ใช่เป็นเรื่องของที่เขาจะมองแต่ตัวเองละ แต่เป็นเรื่องที่เขาจะให้คุณค่า ให้ความหมายค่ะ กับสิ่งอื่น เขากล้าที่จะพูดนะคะ เพื่อส่งสิ่งดีให้สิ่งดีนั้นกับบุคคลภายนอก กับสิ่งแวดล้อมภายนอกได้ มันเป็นการชวนคิดค่ะ ถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวบุคคลคนนั้นนะคะ และจริงๆแล้วถ้าเราสามารถฝึกให้ตัวเราเองรู้สึกขอบคุณได้ค่ะ รู้สึกดีได้ เชื่อไหมคะว่ามันจะเป็นเรื่องของการยกระดับจิตใจของตัวเราค่ะ และเปลี่ยนแปลงตัวของเราได้ โอ้มันเป็นประโยชน์ได้หลายด้านเลย ลองมาวิเคราะห์กันดีๆนะคะว่าถ้าเราฝึกความรู้สึกดีให้เกิดขึ้นได้ สิ่งที่จะหายไปในตัวเรา และสิ่งที่จะมีขึ้นใหม่คืออะไรคะ สิ่งที่จะหายไปเลยก็คือความเห็นแก่ตัวค่ะ หรือการมองแต่ตัวเองเป็นที่ตั้ง การเอาแต่ใจตัวเองค่ะ เหมือนกับตัวเองค่ะ เป็นศูนย์กลางของโลกค่ะ คำว่าศูนย์กลางของโลกคือทุกๆคนค่ะ ต้องเชื่อฉัน ทุกๆคนต้องฟังฉัน ทุกๆคนต้องปฏิบัติกับฉัน ปรนเปรอฉัน ให้ฉัน ตามใจฉัน เข้าใจฉัน ตามที่ฉันต้องการนะ ถ้าใครสามารถทำในสิ่งที่ฉันต้องการสิ่งที่ฉันอยากได้แล้ว อันนั้นเนี่ยถึงเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดี อันนี้ค่ะ พฤติกรรมแบบนี้มันจะเริ่มหายไปจากตัวเรา แต่สิ่งที่จะแทนที่เข้ามานะคะ คือเราจะเป็นคนที่มีจิตใจที่กว้างขึ้นค่ะ ใจเราจะใหญ่ขึ้นค่ะ ใจเราจะใหญ่ขึ้นเพราะอะไร เพราะว่ามุมมองของเราค่ะ ที่มีต่อโลก เราจะหลุดจากการที่เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางและของโลก แต่เรามองว่าเราแค่เป็นส่วนหนึ่งของโลก โลกอันกว้างใหญ่ โลกที่มีอะไรหลายอย่างมากเลยค่ะ ให้เราได้เรียนรู้ เพราะนั้นเราจะเริ่มเปิดตัวเองเข้าไปในมุมที่กว้างขึ้น ใจเราจะใหญ่ขึ้น เราจะมีความเมตตามากขึ้นค่ะ กับผู้คน เพราะเราอาจจะมองว่าสิ่งที่เรามีในปัจจุบันโอ้มันดีเนาะ แล้วไปเห็นคนที่เขาแย่กว่าเราอะ ที่เขามีน้อยกว่าเราอะเราจะรู้สึกว่าเราเมตตาเขา เราอยากช่วยเขา เราอยากเจือจุนเขา มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราต้องมีเงินเท่าไหร่ แล้วเราจึงจะช่วยคนได้ แต่ถ้าเราเทียบเงินที่เรามีนะคะ หรือว่าสิ่งที่เรามีรายรอบเนี่ย มันยังมีมากกว่าบุคคลที่เขาอาจจะมีน้อยกว่าเราค่ะ เพราะนั้นมันจะเป็นมุมที่เป็นมุมหมุนกลับตัวเองเลยค่ะ เป็นจุดยูเทิร์นตัวเองเลย คือมันจะทำให้เราค่ะ เป็นคนที่เป็นผู้ให้มากขึ้นยูเทิร์นชีวิตของเราเป็นคนที่มีจิตใจเมตตามากขึ้นค่ะ และจากการที่เราเป็นผู้ให้มากขึ้นมันจะตามมาด้วยพฤติกรรมหลายอย่างหรือคุณลักษณะหลายอย่างซึ่งคุณลักษณะเหล่านี้ถ้าทำไปเรื่อยๆมันจะกลายเป็นนิสัยเลยนะคะก็คือการที่เราเป็นคนที่มีจิตใจที่เสียสละเป็นคนที่มีใจที่ดีช่วยเหลือผู้คนและมันจะสร้างมุมมองให้เรามีพลังชีวิตในชีวิตของเรามากขึ้นเพราะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตในแต่ละวันเรารู้สึกว่ามันมีคุณค่ามันมีสิ่งดีๆที่มันซ่อนอยู่ในจังหวะชีวิตค่ะซ่อนอยู่ในมุมที่คนอื่นไม่เห็นแต่เราเห็น คิดสิคะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราสามารถเห็นสิ่งดีๆในมุมที่คนไม่เห็นนะคะเรียกว่าเราเป็นคนที่มีความรวยความสุขทางด้านจิตใจเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่อะคะแล้วมันจะกล่อมเกลาตัวของจิตใจของเราค่ะให้ละเมียดมากขึ้นด้วยด้วยการที่เรารู้สึกที่เราจะส่งผ่านนะคะคำว่า grateful เนี่ยให้ได้ทั้งตัวเองแล้วก็ให้ได้ทั้งผู้อื่นด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะการใช้ชีวิตค่ะอยู่บนโลกนี้ค่ะแน่นอนค่ะเราย่อมต้องเจอกับสิ่งต่างๆเหตุการณ์ต่างๆผู้คนค่ะที่มีความหลากหลาย ทั้งด้านบวกและด้านลบค่ะ หรืออาจจะเจอเหตุการณ์ที่ปกติ จำเจ เหมือนเดิม ในทุกๆวัน มันเป็นช่วงเวลาของชีวิตนะคะในทุกๆวันที่มันจะเกิดขึ้นกับเราอยู่ตลอด หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราฝึกตัวเองเข้าใจตัวเองค่ะแล้วก็เรียนรู้ ที่จะฝึกให้เกิดคำว่ารู้สึกดีรู้สึกขอบคุณ ชื่นชมกับสิ่งที่มันเกิดกับเรานะคะและชื่นชมขอบคุณ ส่งผ่านความรู้สึกดีๆนี้กับคนรอบข้างได้ค่ะ ตัวเราเองจะเป็นคนที่อิ่มเอมความสุขมากขึ้นค่ะและพลังของความอิ่มเอมของเราค่ะมันจะเป็นออร่าที่ปรากฏออกมา ทางด้านของสายตาสีหน้าท่าทางหรือแม้กระทั่งคำพูดเราค่ะ และเราสามารถที่จะแบ่งปันค่ะความอิ่มเอมตรงนี้ให้กับบุคคลรอบข้างได้ เรียนรู้เสมอนะคะกับชีวิตว่าไม่ได้อยู่ที่ว่าสถานภาพค่ะทางเศรษฐกิจการเงินจะเป็นตัวชี้วัดหรืออยู่ที่ว่าจุดกำเนิดนะคะหรือพื้นเพเราเป็นอย่างไรแต่มันอยู่ที่ว่าณวันนี้ที่เราอยู่กับสภาพในทุกๆวันของชีวิตค่ะ อยู่กับสิ่งที่เราเจอในแต่ละวันของชีวิตค่ะเราสามารถหาสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองกับชีวิตได้มากน้อยเพียงใดค่ะ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านขอบคุณจริงๆนะคะรู้สึกดีค่ะที่ให้กำลังใจและติดตาม EP ต่างๆกันมานะคะอาจจะไม่ได้ตามกันทุกตอนแต่ได้ฟังแล้วก็ได้เป็นกำลังใจให้กันและกันมาตลอดนะคะ และขอให้ได้ช่วยกันนะคะให้สิ่งดีๆนี้จรรโลงโลกจรรโลงตัวเราและส่งผ่านความรู้สึกดีคำชื่นชม การยอมรับ การเคารพสิ่งดีๆต่างๆเหล่านี้ค่ะ ให้กับคนอื่นๆค่ะ อย่างน้อยๆ หากสิ่งดีๆนี้เริ่มต้นได้จากตัวเราเองค่ะ แล้วเผื่อแผ่ไปยังคนอื่นได้ค่ะ และเราเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่เราได้เผื่อแผ่มันเป็นสิ่งดีที่ทำให้คนรู้สึกดีค่ะ วันหนึ่งเราจะเป็นตัวแบบสิ่งดีนี้ให้กับผู้คนรอบข้างได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ต่อกันและกันนะคะ และขอให้ทุกท่านค่ะ มีชีวิตในแต่ละวันด้วยความรู้สึกดี มีความสุขเห็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นในชีวิตตัวเองในทุกๆวันค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ